คือแบบผมนี่โคตรหมั่นไส้ไอ้ทนายเดชาเลยแม่งโคตรหิวแสง เออ ก็หาเรื่องทะเลาะเขาไปเรื่อย เออ ล่าสุดจะไปดำเนินคดีกันไม่ได้ขออนุญาตในการขายของ โอ้ยมึงเนี่ยทุกเรื่องจริงๆ ที่อยู่ในกระแสโซเชียล ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะกูว่าคนไทยเกือบครึ่งประเทศอะที่ขายของใน TikTok อะเออ ไม่ได้รับอนุญาตเหมือนกัน เออ มึงจะเอาอะไรนักหนาไอ้ทนายเดชา เออ แสงก็ได้ หาเรื่องเขาอีก ทุกเรื่องนายครับขอแล้วครับ หยุดเสือก
ตอนนี้นะคะนิกกี้อยู่ที่บ้านกันจอมพลังนะคะ ทุกคนมีคำถามเยอะมากนิกกี้ก็เลยบุกถึงที่เพื่อขอสัมภาษณ์กันจอมพลังค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะนิกกี้ก็แบบมาแบบมากับอเล็กซ์นะคะ หรือพี่หน่วงของเราเนี่ยนะคะ คนเยอะมากๆนะคะ เทศกาลเจนนี่ผ่านไปนะคะ ยังมีคนไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็คือเทศกาลกันจอมพลัง เราก็พร้อมใส่ใจนะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ ทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวนิกกี้จะไปถามให้นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฝันดีฝันเด่นใจใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับ ในเมืองของเราในประเทศของเรานะครับ ก็ที่จะเลี่ยงการพูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของพี่กันจอมพลังนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะครับสำหรับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ในขอบเขตแล้วก็กฎข้อบังคับหรือในกฎหมายต่างๆ หรือการแสดงความคิดเห็น หรือการใช้เวทีในการที่จะตรวจสอบซึ่งกันและกันนะครับ ในรูปแบบของสมาคมหรือความโปร่งใสอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีนักข่าวหลายสำนักก็โทรหาผมนะครับ โดยภาพรวมแล้วผมก็บอกว่าผมให้กำลังใจพี่กัน อันเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจทางชายแดนนะครับ หรือหลายๆเหตุการณ์ตั้งแต่ตึกสรงหรือน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่มากมาย ฉะนั้นเนี่ยในมุมที่ผมเจอกับกันอาจจะไม่สนิทสนมกัน อาจจะไม่เคยไปทานข้าวแบบนัดทานข้าวกันแบบจริงจัง อาจจะเคยทานข้าวกันหน้างานนะครับ ได้เจอกัน ถ้าเกิดใครที่ติดตามเพจฝันดีฝันเด่น บางอันผมก็ได้เจอกับกัน บางครั้งที่เราเห็นเจอกันตอนเช้าที่บ้านหนองจานเนี่ยไม่ได้มีการนัดหมายนะครับ ก็ระหว่างผมก็ไปปฏิบัติภารกิจนะครับ กันก็มาแล้วมาเจอกันก็ทักทายกัน แล้วก็เออได้คุยกันก็ส่งกำลังใจให้กันละกัน เป็นประมาณนั้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดในวันนี้เลยก็คือในเรื่องของความรู้สึกที่ตอนที่การแถลงเมื่อตอนเย็นตอนที่เดินออกมาพูดตรงหน้ากระทรวงนะ ก็คือในเรื่องของการที่ที่การพูดถึงลูกสาว แล้วพี่กันก็ร้องไห้นะครับ คือในมุมของความเป็นพ่อเนี่ยในมุมของคนที่ออกไปลุยหน้างานนะครับ ไม่อยากจะพูดว่าก็อยากไปเองจะมาร้องไห้ทำไม หรือก็อยากจะไปเองจะมาตีบทเศร้าเล่าดราม่าทำไมไม่ใช่งั้น เอ่อ หลายครั้งที่เวลาคนถามว่าเออ การเป็นคนดีมันยากไหม เวลาไปบรรยายหรือไปสัมมนา ทุกวันนี้ไม่เคยยินดีหรือจะตอบ กับสิ่งเหล่านั้นที่บอกว่าเป็นคนดี เราแค่บอกว่าเราแค่เป็นคนธรรมดา ที่ อยากใช้ห้วงเวลาที่มีอยู่เนี่ยช่วยเหลือคนอื่น โดยการทำดี ทำดีคือทำให้คนเหล่านั้นที่กำลังตกทุกข์ได้ยากรู้สึกดี แต่ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นคนดี มันคนละเรื่องกัน เมื่อไหร่ที่เราบอกว่าตัวเองเป็นคนดี หรือว่ายอมรับในคำพูดของคนอื่นๆที่บอกว่าเอ้ยเป็นเทวดาตัวน้อยเป็นเทวดา ไม่เคยยินดีปรีดากับสิ่งเหล่านั้นเพราะว่า มันไม่ใช่ความรู้สึกที่เราตั้งต้นในการที่เราจะช่วยคนเว้ย เราไม่ได้ต้องการออกมาช่วยคนเพื่อให้มีสรรพนามด้านหน้าเปลี่ยนไป ไม่ได้มีอยู่ในจริตหรืออยู่ในกมลสันดาน มันเป็นแค่ความรู้สึกว่าโชคดีที่เมื่อไหร่ที่คิด ที่อยากจะทำแล้วมีความสุขแล้วได้ทำมันคือแค่นั้น ส่วนการที่จะใช้วาทกรรมว่าเอ้ยคนดียอยักษ์กะลันอะไรบ้าบอคอแต่เนี่ยมันอ่านดูก็สนุกดีมันก็เห็นเพราะว่ามันมีความหลากหลายทางโซเชียลที่จะคิดได้ ในมุมมองที่แตกต่างในความคิดที่แตกต่างหรือทัศนคติ โลกใบนี้มันกว้างมากยิ่งมีประชาธิปไตยมีความเท่าเทียมกันทุกคนมีมือถือมีเน็ตเติมมีช่อง YouTube มีเพจของตัวเอง engage เยอะเพื่อนแฟนเพจอะไรเยอะแยะก็แล้วแต่ทุกคนสามารถที่จะสถาปนาเพจตัวเองให้ดูยิ่งใหญ่มีแฟนเพจที่เยอะมันก็บุญกรรมใครหรือว่าถ้าสินใครก็ว่ากันไปเราไม่ว่ากัน นะครับมันอยู่ที่ใครจะทำอะไรได้ สำหรับผมแล้วก็ในทีมผมใหญ่และน้องๆในทีม ไม่มีคำว่าลูกพี่ลูกน้องทุกคนแม่งเท่ากันอยู่ด้วยกันไอคนนั้นเก่งงี้มึงทำงี้กูถ้าเก่งอย่างนี้กูทำงี้ ทุกคนช่วยกันเพื่อให้งานมันสำเร็จ ฉะนั้นในเพจฝันดีฝันเด่นก็จะไม่ได้มีการซื้อโฆษณาโฆษณาไม่มีหรอกเพียงแต่วันนี้เห็นเขาบอกว่าเห็นทุกคนบอกว่าเอ้ยมาร่วมเป็นสมัครเป็นอะไรนะ สมาชิกเพจสนับสนุน ใหญ่ก็เลยโทรมาถามเฮ้ยลงดีไหมก็เลยเออก็ลองดูมีก็มีไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราไม่ได้มาหวัง การได้เงินหรืออะไรจากการทำเพจอยู่แล้วเพราะสิ่งที่เราทำทุกวันนี้นี่ก็คือการทำอย่างที่บอกไปว่าเพราะอยากทำ อยากช่วยโชคดีที่คนรอบข้างสนับสนุนแล้วก็ไม่เกี่ยงงอนที่จะสนับสนุนในการที่เราจะทำ อืมเป็นอย่างนั้น นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วก็เมื่อกี้นักข่าวทางไทยรัฐโทรมาถามว่าอ่ะแล้ว ทำไมถึงพูดถึงเรื่องระบบมูลนิธิต่างๆบอกอ๋อ ฝันดีฝันเด่นหรือใจใจคนไทยทิ้งกันเนี่ยไม่ได้เป็นมูลนิธิ เป็นแค่กลุ่มอาสาสมัครมาเจอกันมาช่วยกันปฏิบัติภารกิจ เขาถามอ้าวกลัวการจดมูลนิธิเหรอบอกไม่ได้กลัวแต่เรามีความรู้สึกว่ามูลนิธิเยอะอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ย เป้าประสงค์คือการแค่อยากได้ช่วยคน ไม่ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างองค์กรอะไรที่เป็นชื่อตัวเองให้มัน big name หรือว่าให้มันดู grand เพราะสุดท้ายนะทุกคนก็ตายดับกันไปหมดฉะนั้น เราอาจจะทำดีแต่พอเราตายไปชื่อเราอยู่ในนามมูลนิธิแล้วเกิดคนอื่นมาทำต่อไม่ดี โดนขุดขึ้นมาด่าอีกฉะนั้น เกิดขึ้นและดับไปให้มันจบไปตามนั้นพอยินดีที่ได้ทำ ในห้วงเวลาที่เรามีลมหายใจและทำให้มันดี ให้คนที่ได้รับจากการกระทำเราให้เราเขารู้สึกดีแค่นั้นไม่ได้บอกว่าทำเพราะว่ากูเป็นคนดีมันคนละเรื่องกันนะครับ ตราบใดที่เรายังเป็นคนเนี่ยใช้คำว่าคนไม่ต้องใช้คำว่ามนุษย์เนี่ยรักโลภโกรธหลงมันปนเปอยู่ในนี้อยู่แล้วฉะนั้นวันนี้เนี่ยการแสดงความรู้สึกต่อกันที่ที่เรา พูดในมุมของการที่ได้ ได้เป็นอาสาที่อยู่ ในพื้นที่ในหลายๆเหตุการณ์บ่อยๆ บางคำพูดละเอียดอ่อนมากต่อใจ อาจจะเราอาจจะดูแข็งแกร่งมากนะพูดปากเก่งโน่นนี่นั่นกล้าลุยน้ำลุยไฟหมดเลยแต่แค่บางคำพูด ง่ายๆจากคนบางคนที่ไม่รู้จักกันเลยนะ แม่งทำให้ทุกอย่างพังทลายลง ในความรู้สึก เหมือนวันนี้ที่พี่กันบอกว่าเออเขาอาจจะพักตัว และแต่มูลนิธิยังคงเดินต่อนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ย เรากำลังขาดทรัพยากรบุคคลที่ ที่กำลังเดินหน้าต่อสู้กับอริราชศัตรูหรือศัตรูของประเทศอยู่ ไปด้วยเรื่องอะไรวะ เฮ้ย ผลภารกิจที่เราทำที่เป็นการส่งเสริมสนับสนุนจากแนวหลังสู่แนวหน้าผ่านมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้สร้างบังเกอร์ทำทางนู่นนี่นั่น เพราะว่าถ้าเกิดไปผ่านระบบราชการหรือนู่นนี่นั่นต้องรองงบประมาณต้องมีการเซ็นต้องมีทำ ที โอ อาร์ ต้องมีการตรวจสอบ กว่าจะจบเรื่องแต่ละอันจนกว่าจะกำเนิดออกมาเป็นสิ่งที่ ชายแดนต้องการเนี่ยมันจะทันพอที่จะ กันการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้ไหม อืม แต่มาวันนี้ แต่จะว่าไป บางครั้งผมก็เคยคิดในใจแม้กระทั่งใหญ่หรือใครก็แล้วแต่ว่าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ไม่มีเราเขาก็ทำกันได้ แต่มามองจุดหนึ่งว่าแต่ถ้าเกิดมีเรามีทีมแล้วช่วยให้มันดี เติมเต็มกันได้มันดีกว่าที่เราจะมาคิดแบบนั้นไหมเป็น ก็ จะไม่พูดอะไรมาก เลยนะครับเพราะพูดไปก็อย่างที่บอกว่าบางคนก็บอกพูดไปเดี๋ยวทัวร์ก็ลงบอกก็ไม่รู้อ่ะก็ ทุกวันนี้สังคมก็ เดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่ ถ้าเกิดเราพูดแล้วไม่ถูกใจใครทัวร์ก็ลงก็ก็ ไม่ผิดต่อกฎหมายแล้วก็ไม่ผิดต่อ ศีลธรรมอันดีจริยธรรมอันดีของประเทศของมวลชน กูก็โอเคละ นะครับแต่ไม่ถูกใจมึงก็ก็แล้วแต่จะแขวนจะอะไรก็ก็ต้องทำใจอ่ะ ก็เอาประเทศชาติเป็นที่ตั้ง เอาแผ่นดินเป็นที่ตั้ง ก่อน นะครับ อาจจะต้องยอมเสียใจบ้างเสียความรู้สึกบ้างแต่จะไม่เสียดินแดนแน่นอน ถ้ามันจะเสีย ก็ต่อเมื่อมันสุดแล้วจริงๆแต่เมื่อไหร่ที่มันยังไม่สุด ต่อขีดความสามารถของประชาชนชาวไทยต่อทหาร ที่เราจะป้องกันประเทศรักษาประเทศได้ มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่มึงจะมาเอาไป ในส่วนของข้าราชการนักการเมืองหรือรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ จะเล่นอะไรก็เล่นไปแต่วันนี้ ผมมองในมุมของประชาชนคนหนึ่ง สิ่งที่เราทำได้ง่ายๆก็คือ เราจะดูแลประเทศชาติให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเกิดมันสุดแค่เอื้อม เราก็จะให้เพื่อนมาจับมือต่อไปให้มันยืดยาวขึ้น ถ้ากูไปไม่ได้ก็จะฝากคนที่เขาไปได้ต่อไป ไม่มีคำว่าหมดกำลังใจไม่มีคำว่าหมดสำหรับประเทศชาตินะครับ ตัวท้ายชาติยังอยู่ ครับผมบ๊ายบาย